ถ้าสักสงครามทางการทหารระหว่างรัสเซียเดี่ยวๆกับยูเครนรัสเซียยิ้มเลยแต่บวกนาโต้ยังไม่ต้องบวกสหภาพยุโรปนะรัสเซียเหนื่อยเลยเพราะว่าสักสงครามทางการทหารจะเหนือกว่ารัสเซีย5เท่าเลย3ประเทศอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเนี่ยความแข็งแรงตรงนี้ยังไงว่าเชื่อมั่นก็มีศักยภาพถ้าเห็นที่เขาประกาศเจตนารมณ์แล้วแนวทางเขานะแสดงว่าเขาเชื่อมั่นเลยที่บอกว่าจะเอากองกำลัง 30,000 คนเข้าไปอยู่ที่ยูเครนอังกฤษเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเลยเพราะว่าเขาคุยจากไอ้18ประเทศขยับมา25ประเทศเปิดหน้ากันอย่างชัดๆฝรั่งเศสเนี่ยถึงแหลมออกมาเลยไงเรื่องอาวุธนิวเคลียร์แสดงว่าเขาเต็มที่เพราะหัวรบถึงแม้จะเทียบแล้วเนี่ยเขาน้อยกว่าสหรัฐและรัสเซียก็ตามแต่อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยมันไม่จำเป็นหรอกเพราะมันใช้ไม่กี่ลูกมันก็สำลิดผลรวมทั้งเป็นทั้งนาโต้ทั้งยุโรปเขารับมือได้สุดท้ายเนี่ยยังเชื่อมั่นนะว่าไอ้การกดดันจากนาโต้จาก EU และประเทศที่เขาสมัครใจร่วมกันนะเชื่อว่ามาตรการของเขาเนี่ยจะกลับมากดดันให้สหรัฐเนี่ยต้องมาสนับสนุนยูเครนจนได้นะ
ส่วนศักยภาพของทางยุโรปนะคะแม้ว่าการที่มีความขัดแย้งหรือว่าความไม่ลงรอยกับทางฝั่งอเมริกาเนี่ยจะทำให้เขากลับมาสามัคคีกันอย่างที่ไม่เคยเห็นมาอย่างยาวนานนะคะแต่ว่าพลังของยุโรปกระทั่งไปรวมกันกับพันธมิตรเองก็ตามเนี่ยนะคะจะสามารถสนับสนุนยูเครนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนคะบางมุมก็มีการประเมินนะคะบอกว่า ขนาดมีอเมริกาอยู่ด้วยนาโต้และยุโรปยังลำบากเลย อันนี้คือไม่มีอเมริกาเขารวมกันเอง เขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะคะเขาจะรอดไหมในการที่จะสนับสนุนยูเครนในครั้งนี้
ถ้าเห็นที่เขาประกาศเจตนารมณ์แล้วแนวทางเขานะแสดงว่าเขาเชื่อมั่นเลย ที่บอกว่าจะเอากองกำลัง 30,000 คนเข้าไปอยู่ที่ยูเครนเนี่ย แสดงอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยเชื่อมั่นเลยอังกฤษเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเลยเพราะว่าเขาคุยจากไอ้18ประเทศขยับมา25ประเทศเปิดหน้ากันอย่างชัดๆฝรั่งเศสเนี่ยถึงแหลมออกมาเลยไงเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ที่ควรจะต้องมีวางให้มาตรการป้องปรามป้องเปิดเนี่ยแสดงว่าเขาเต็มที่เพราะหัวรบถึงแม้จะเทียบแล้วเนี่ยเขาน้อยกว่า สหรัฐและรัสเซียก็ตามแต่อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยมันไม่จำเป็นหรอกเพราะมันใช้ไม่กี่ลูกมันก็สำลิดผล ฉะนั้นแสดงว่าตรงนี้ทางพวกเขาพร้อมและจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถร่วมมือกันเองได้ในภูมิภาคตอนนี้แล้วเขาก็เริ่มเห็นชัดแล้วสหรัฐก็เริ่มมารุกทางการค้ากับพวกเขาเหมือนกัน ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องผนึกกันแน่น แต่เราเห็นเหตุผลยุทธศาสตร์ของสหรัฐที่รุกมาเนี่ย มันก็เป็นความจำเป็นของเขาละ ที่เขาก็ต้องมาผนึกกันแน่นถ้าถามว่าเขาผนึกกันแน่นเนี่ยเขาจะไปได้ไหมทีแต่ตอนนี้เขามีเสียจังหวะนิดนึงที่เยอรมันยังไม่เสร็จชัดๆในเรื่องของตัวนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยสามประเทศอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเนี่ยความแข็งแรงตรงนี้ยังไงว่าเชื่อมั่นก็มีศักยภาพไม่ว่าจะทั้งทางเศรษฐกิจและขณะเดียวกันเนี่ยทางอะไรภูมิรัฐศาสตร์ของยูเครนเป็น
ค่ะ
พื้นที่ในเรื่องของสินค้าทางการเกษตรทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าเรื่องน้ำมันก๊าซเกิดเนี่ยฉะนั้นมันกลับมาลงตัวที่จะต้องใช้ประโยชน์ในกับยุโรปอยู่แล้ว ฉะนั้นตรงเนี้ยเขาก็ต้องเอายูเครนไว้อยู่ดี ตรงเนี้ยฉะนั้นเชื่อว่าเขาผนึกกำลังกันเนี่ยรวมทั้งเป็นทั้งนาโต้ทั้งยุโรปเนี่ยเขารับมือได้ สหรัฐนั่นแหละกลับเป็นฝ่ายที่จะต้องเริ่มมาคิดหนักเพราะว่าเชื่อมั่นจากนั้นละเขาเหล่านี้จะพลิกกลับไปเพื่อไปกดดันสหรัฐต้องให้มันร่วมอยู่กับเขาใช่ครับผมครับ
ดังนั้นกลายเป็นว่ายุโรปนี้อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญอย่างมากนะคะในสมการว่าจะหยุดหรือว่าไม่หยุดสงครามนะคะแม้ว่าอเมริกาจะเจรจากับรัสเซียแล้วจะลงตัวแต่ว่าคือยุโรปนี่อาจจะเป็นตัวแปรใหม่ก็ได้นะคะเป็นไปได้ไหมคะท่านภราดรคะคืออเมริกา จบก็จริงสำหรับส่วนที่สนับสนุนสงครามยูเครนแต่ว่ายุโรปไม่จบสุดท้ายสงครามยูเครนก็ตึงต่ออยู่ดีกลายเป็นสงครามระหว่าง ยุโรปนะคะที่โอเคเป็นส่วนหลักของนาโต้นะคะแล้วก็กับรัสเซียก็ยังคงเดินหน้าต่อไป
คือมันจะเดินเนี่ยแต่รัสเซียต้องคิดหนักนะพี่บอกถ้าสักสงครามทางการทหารระหว่างรัสเซียเดี่ยวๆกับยูเครนรัสเซียยิ้มเลย แต่บวกนาโต้ยังไม่ต้องบวกสหภาพยุโรปนะ รัสเซียเหนื่อยเลย เพราะว่าศักสงครามทางการทหารจะเหนือกว่ารัสเซีย5 เท่าเลย ฉะนั้นไม่ง่าย
แม้ว่าไม่มีสหรัฐก็ตาม
แล้วตัว ใช่ไม่มีสหรัฐก็ตามเทียบถึงกำลังพลเทียบถึงอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆฉะนั้นอย่างเนี้ยมันเป็นมุมกลับกันไงรัสเซียเนี่ยมองนาโต้เป็นภัยคุกคามนาโต้มองรัสเซียเป็นภัยคุกคามแต่ถ้าเป็นเดี่ยวๆไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าเป็นนาโต้รวมกันแล้วถ้าเขาเกิดปุ๊บเอายูเครนมาเป็นสมาชิกปั๊บเขาใช้มาตรา 5 ของกฎบัตรของนาโต้ปั้งเนี่ยถ้าเกิดถูกลุกลามปั๊บเขาสามารถร่วมมือกันได้ซึ่งตอนนี้ประเมินทางสงครามและเศรษฐกิจที่ผ่านมาตอนนี้รัสเซียเหนื่อยและตอนนี้มันเหมือนมีการ์ตูนทางต่างประเทศเริ่มล้อไงว่าเอ้ย ระหว่างปูตินกับทรัมป์เนี่ยตอนนี้ไม่รู้ใครหลอกใครอ่ะ <laughs> คือกลายเป็นตัวตลกกลายว่าเอ้ยทรัมป์เหมือนจะหลอกปูตินเพื่อจะต้องแยกตัวให้ออกจากจีนกับอิหร่านจริงไหมดึงปูตินออกมาไอ้บางคนก็บอกเฮ้ยไม่ใช่ละปูตินน่ะกำลังจะหลอกทรัมป์เนี่ยให้เสียการทรงตัวไปแยกออกจากแนวร่วม ตรงเนี้ยมันเริ่มสับสนแล้วไม่ง่ายเพราะสหรัฐเนี่ย สังเกตเลยจะไม่ไปโจมตีอะไรปูตินเด็ดขาดเลยแต่พอกับจีนเนี่ยชัดเจนเลยเป็นภัยคุกคามเลยถือแบบอันตรายเลยอิหร่านนี่หนักไปเลยบอกว่าไอ้ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยจะสร้างอาวุธนิวเคลียร์จะมาลุกลานโลกไปเลย เห็นไหมแต่ว่าจะพยายามจะแยกแต่ไปไปมาๆถ้าเราดูปฏิกิริยาของ3ประเทศเนี่ยยังไม่ได้แยกกันเลย ยังมีการฝึกร่วมกันแล้วก็ยังแสวงความร่วมมือร่วมกันตอนเนี้ยมันถึงลามไปภูมิภาคที่เรากำลังเห็นที่ว่าอยู่ดีสหรัฐก็ไปถล่ม ฮูตีอีกแล้วที่เยเมนอีกแล้ว เพราะจริงๆแล้วไอ้ฮูตีเยเมนน่ะทุกคนก็รู้ว่าไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์หรอกแต่ข้างหลังคืออิหร่าน แต่ทางสหรัฐก็ ต้องการไปจัดการแต่ตอนนี้จะจัดการคือใช้พันธมิตรอิสราเอลนั่นแหละ แต่ในทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยถ้าไม่จัดการก็ไม่ได้เพราะให้ฮูตีเนี่ยมาอาละวาดทะเลแดงซึ่งเป็นเส้นทางเศรษฐกิจในทางเรือ 30% ที่จะต้องโอ้โหทั้งโลกที่จะต้องขนสินค้าขนน้ำมันอะไรไปผ่านเนี่ยคลองสุเอซไปต่างๆเนี่ยแล้วถ้ามาเจอฮูตีก็เล่นงานแต่เฉพาะกองเรือสหรัฐไอเรือบรรทุกของสหรัฐเรือทางพาณิชย์สหรัฐเอาเรือของอิสราเอลสหรัฐก็บอกโหเนี่ยร่วมปีแล้วนะมันต้องเสียเวลาอ้อมแอฟริกาไปอ่ะต้นทุนทุกอย่างหมดแน่นอนหลักของทรัมป์เนี่ยเฮ้ยต้องได้กำไรทางเศรษฐกิจฉะนั้นไอ้ตรงนี้มาเพิ่มต้นทุนในการขนส่งเนี่ยสหรัฐถึงหงุดหงิดต้องจัดการเลยไงมันก็เข้าทางยุทธศาสตร์สหรัฐอยู่ดีนั่นแหละเพื่อจะต้องความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจแล้วจะต้องเอาภูมิรัฐศาสตร์ตรงนี้ไว้ให้ได้เพราะตัวเองต้องการได้กำไรนั่นแหละเพราะเส้นทางตรงนี้มันเป็นเส้นทางที่ทำมาหากินแล้วก็ทำให้ได้เปรียบในการค้าใช่ไหมเห็นไหมสุดท้ายมันวนกลับมาทางยุทธศาสตร์หลักของสหรัฐอยู่ดีว่าเขามองหมดอะว่าทำบอกให้ไม่ได้ต้องได้การประหยัดต้องได้กำไรแล้วต้องประเทศที่มันเหนือกว่าเราเราต้องเอาคืนหมดนี่แหละมันเลยผสมปนเปเราถึงเห็นเลยเรื่องฮูตีเนี่ยมันไม่ต้องถึงขั้นประธานาธิบดีสหรัฐมาเป็นภาพบัญชาการยุทธเลยบัญชาการรบเลยอ่ะ เพราะจริงๆเนี่ยระดับเซนคอมเนี่ยกองกำลังในประเทศอื่นเขาจัดการได้อยู่แล้ว นั่นแหละครับแต่ว่าเห็นไหมมันชี้แหละประธานาธิบดีทรัมป์ก็เห็นว่าให้ความสำคัญแล้วก็มาจัดการเลยใช่ครับแต่ตรงเนี้ยพี่เชื่อว่าแบบที่กีต้าว่าเอาละถึงแม้จะอะไรนู้นสหรัฐจะไม่มาร่วมอะไรปั๊บแต่ตอนหลัง นาโต้กับรัสเซียก็ต้องหึ่มๆกันอยู่ละ แต่รัสเซียไม่ง่ายครับพอเราเทียบตักสงครามในเรื่องทางการทหารต่างประเทศเศรษฐกิจ พอผนึกกันแล้วเนี่ยนาโต้บวกยุโรปบวกสหภาพยุโรปบวกอื่นๆประเทศที่สมัครใจร่วมกันอีกนะแล้วก็ยูเครนเองโอ้เหนือกว่ารัสเซียเลย เหนือกับประมาณถึง5 เท่าเลยนะ ในทางตักสงครามทางการทหารใช่ครับผมครับ
ดังนั้นคือถ้ามองฉากทัศน์นะคะที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนะคะยุโรปเขากลายเป็นว่าไปรวมกันมานะคะแล้วก็เข้มแข็งมากพร้อมที่จะลุยต่อด้วยซ้ำแม้ว่าสหรัฐจะไม่กลับเข้ามาสนับสนุนนะคะแล้วก็กลายเป็นว่ากดดันให้อเมริกาจะต้องกลับเข้ามาด้วยซ้ำแต่ทรัมป์เนี่ยพยายามที่จะคุยกับปูตินแบบ พหุภาคีนะคะคือ
ใช่ครับ
คุยแบบทวิภาคี
ทวิ ครับ
คุยแบบที่จะต้องการที่จะจบกันแบบตัวต่อตัวนะคะท้ายที่สุดแล้ว
ครับ
มันจะเดินไปทางไหนต่อคะหรือว่าเขาต้องมา นั่งเป็นวงกันมีอเมริกายุโรปรัสเซียยูเครนคือสุดท้ายต้องกลับเข้ามาสู่การวางแบบโต๊ะเจรจาที่เป็นโต๊ะเจรจาหมู่อยู่ดีเพราะว่าดูเหมือนว่าผู้ที่มีส่วนร่วมจะไม่ใช่แค่ อเมริการัสเซียแล้วก็ยูเครนล่ะ
ชัดเจนเลยเพราะทางยุโรปก็ส่งสัญญาณมาเลย ในข้อที่เขา
ขอมีส่วนร่วม
ถกเป็นแนวคิดเนี่ยเขาต้องมีส่วนร่วมและก็บอกสหรัฐตัวดีต้องเอายูเครนเข้าไปด้วย
ค่ะ
กลายเป็นว่าเนี่ยยูเครนไม่ต้องบังคับวิถีเองมันกลายเป็นสหภาพยุโรปมาเป็นตัวบังคับวิถีเอาตัวเขาเองด้วยและเอายูเครนด้วย
อืม
และสุดท้ายเนี่ยการทำมาหากินอย่างไรก็ตามเนี่ย โอ้เขาก็ยังต้องเป็นตลาดถึงแม้เขาจะได้เปรียบดุลการค้าสหรัฐก็ตาม แต่ทางเทคโนโลยีและอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าถ้าสหรัฐไม่มีทางนี้เนี่ยนะเจอกับจีนน่ะเหนื่อยเลย เหนื่อยเลย แล้วรัสเซียก็ไม่ธรรมดายังไงเนี่ยเหมือนจะแยกออกจากกันไม่มีทาง รัสเซียจีนอิหร่านกอดคอกันแน่น เพียงแต่จะแบ่งบทกันเล่นอย่างไรแต่สหรัฐเนี่ยเหนื่อยเพราะว่า ทางหน้างานตรงรัสเซียยูเครนเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีบริการของนาโต้ อ่ะพอย้อนกลับมาสมรภูมิที่จะเจอกับอิหร่าน สหรัฐก็ต้องใช้พันธมิตรหลักก็คืออิสราเอล เพราะตัวเองก็มาไกลเกินไป ก็สิ้นเปลืองอีก ฉะนั้นตรงนี้ไม่ง่ายสุดท้ายเนี่ยยังเชื่อมั่นนะว่าไอ้การกดดันจากนาโต้จาก EU และประเทศที่เขาสมัครใจร่วมกันนะสุดท้ายเนี่ยเชื่อว่ามาตรการของเขาเนี่ยจะกลับมากดดันให้สหรัฐเนี่ยต้องมาสนับสนุนยูเครนจนได้นั่นแหละ ไม่ช้าก็เร็วเพราะสุดท้ายเนี่ยถ้าเราเทียบนะไม่ว่าจะตัดสงครามสักทางเศรษฐกิจสักทางต่างประเทศนะพันธมิตรเหล่านี้เขาถือว่าเหนือกว่าหมดเพียงแต่ตรงเนี้ยเขาอาจจะยังไม่เรียบร้อยแต่ถ้าเกิดทางเยอรมันเขาเลือกตั้งจบเขาเลือกตั้งนะถ้าเขาจัดนายกรัฐมนตรีคนใหม่ขนาดยังไม่เบ็ดเสร็จมาเนี่ยเขาก็ส่งสัญญาณเป็นเชิงบวกด้วยกัน มาที่ทางยูเครนแล้วว่าเขาพร้อมที่จะเพิ่มงบประมาณของด้านกลาโหมแล้วก็ จริงๆยังชี้แนะมานะเฮ้ยเอาทรัพย์สินรัสเซีย ที่ยึดไว้ มาใช้กันแต่ยังมีกติกาหน่อยว่าไม่เอามาทั้งหมดเฮ้ยเอาทรัพย์สินที่มันมีอยู่แต่เอาเหมือนเอาส่วนดอกเบี้ยแต่ซึ่งมันมีจำนวนมหาศาลไงในที่มันอยู่ในสหภาพยุโรปเป็น10
ค่ะ
ล้านล้าน เหรียญอย่างเงี้ยฉะนั้นตรงนั้นล่ะ เขาถึงแม้ว่าเขาเพิ่มงบต่างๆแต่จริงๆเนี่ยเขามีไอ้ตัวสำรองก็คือเงินของทรัพย์สินของรัสเซียเองแหละที่ไปอยู่ในยุโรปนะสุดท้ายเนี่ยแล้วตอนนี้มันชัดเลยไหมเขาถึงสนับสนุนทำเรื่องไอ้ขีปนาวุธอะไรต่างๆงบสนับสนุนอะไรมาเนี่ยแต่เป็นงบที่เอามาจากเงินของรัสเซียนั่นแหละใช่ครับผมครับ